สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ ดอกไม้จ้า ดอกไม้ซื้อมาให้เมียว่ามาขอโทษเมียว่าเฮ็ดบ้านหก แต่ก็ยังซื้อมาถุงหนึ่งอยู่ขนม กับบ่มาเมียคือเก่าเมียก็ต้อง จัดแจง ดอกนี้งามพี่น้องดอกนี้งามงาม ขอจะมาจัดใส่อันนี้ แจกันไว้ ลองเบิ่งน้ำกันเด้อ ข่อยเทมันอยู่ได้พี่น้องเสื้อบอดอกนี่นะ อยู่ได้เป็น2 เดือนนะ ลองเบิ่งมาเด้อว่าเขาสิใส่อหย่างคือจังอยู่ได้โดน2 เดือนมันก็บานไปเรื่อยๆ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 ก็บ่เหี่ยวนะพี่น้อง บ่เหี่ยวพร้อมนะ สดชื่นตลอดเลย สิตัดออกก็จังสิสันโพดเนาะ สิตัดออกจังสิสันโพดอันนี้มันใหญ่นะ แนวใส่มันใหญ่แจกันมันใหญ่ แจกันนั่นเป็นแก้วน่ะมันขยะมันล่ม เลยผ่านไปใหญ่เสือนี่มาให้ไหม ตั้งไว้บนหน้าต่างพี่น้อง ซื้อดอกไม้มาให้เมียว่า ขอโทษเมียว่าซั่น เขาสิบ่มเมียเฮ็ดอันนี้คือเก่า เดี๋ยวพี่น้องแป๊บนึง อยู่ได้โดนขนาดเด้2 เดือนนะพี่น้องดอกมันบ่เหี่ยวนะ โรดใบจักหน่อย คันสิเอาลงกะ คันสิตัดลงก็มันสิสั่นโพดเนาะ เบิ่งลองเบิ่ง โอ้ย ว่ามักง่ายเนาะสิลงไปสั่นเลย จับใส่สิเลยพี่น้อง จักสิแต่งจังใดดอกแจกันดอกไม้ก็ได้ <laughs> ทำเท่าที่จะทำได้ นี่นะพี่น้องแต่เบิ่งได้ข่อยสิใส่ข่อยสิใส่หยังลงไปมันยังจะอยู่ได้โดน บ้านบะเลิงเชิงตลอดเลยนะ นี่น้ำอันนี้พี่น้องน้ำหวานนะ น้ำหวานใส่ลงไป น้ำหวานน้ำมีหยังก็ได้โคกก็ได้พี่น้องโคกก็ได้นะ ใส่โคกก็ได้ใส่หยังก็ได้นะของมันเป็นของหวานนะพี่น้องเนี่ย อันนี้มันเหลือหน่อยๆนึงก็จะใส่ลงไปหมดเลย มันจะเติมน้ำลงไป อันนี้ลามเนตสไปร์นะพี่น้องสไปร์บ้านเฮาเอิ้นสไปร์เนาะสไปร์ อันนี้ลามเนตแล้วก็สิใส่อันอีกอย่างหนึ่งจ้า ก็จะใส่อีกอย่างหนึ่ง พี่น้องก็ใส่หยัง ใส่พาราจ้ะ ใส่พาราลงไปพี่น้อง ใส่พาราลงไป ใส่พาราลงไปเลย แล้วมันก็จะอยู่โดนแสนโดนพี่น้องแล้วก็จะเติมน้ำ เติมน้ำมันเต็มเลย มันก็จะอยู่โดนจนพี่น้อง มันก็สิบานแต่เนี่ยก็จะอยู่โดนก็สดชื่นน้ำนะก็สิสดชื่นน้ำนะพี่น้องบ่เหี่ยวเด้ ใส่พาราจ้ะแล้วก็ใส่อัน คันพี่น้องมีโคกก็ใส่โคกก็ได้ใส่หยังก็ได้นะใส่โคกใส่ อันขอจะเป็นน้ำหวานนะ เพราะว่าลังเถื่อเขาสิเป็นส้มๆบางทีพี่น้องนี่เขาจะเป็นส้มๆบางที ส้มๆนี่ก็เป็นน้ำหวานคือกันนะนี่ ก็จะเป็นของน้ำหวานคือกันเดี๋ยวเขาจะตัดใส่ก่อนมันก็ลืมใส่เนาะ นี่ก็เป็นหวานๆคือกัน แห่งกุหลาบแห่งแล้วพี่น้องกุหลาบไปโดนโดนนะ กุหลาบแห่งได้อยู่โดน ใส่ลงไป น้ำนี่ก็จะเป็นวันสีหวานๆที่กันนะ ซื้อมาอันไห้เมียกะบ่หม่อมเมียเฮ็ดคือเก่า จมไปกับซ้ำนั้นพี่น้องจมซื่อๆ นี่แหละ ใส่แหนมนี่ลงไป มันก็สิบานโดนเลยพี่น้องเป็นอยู่เป็น2 เดือนนะก็เคยเฮ็ดมาแล้วก็เฮ็ดทุกเทื่อละย่ำดอกดีมากนะ 2 เดือนเลย ไปพี่น้องไปเก็บก็เอาไปเก็บกันด้วยจ้ะน้องพ่อใหญ่อะนะ ตอนแรกว่าเห็นเมีย ผัดกะเพราบ่กินได้ตอนแรกว่าบ่กินบัดนี้ตอนเมานะบ่กินกินกับข้าวเพิ่นนี่กินสปริงโรลเพิ่นพี่น้องนี่ กินสปริงโรลเพิ่นกินอันนี้น่ะ ปอเปี๊ยะเพิ่น ทอดกินน่ะเด้บ่กินฉันจะกินนี่ของฉัน ว่าจะกินนี่ของเพิ่นอ้าว บัดนี้พ่อข่อยว่าข่อยจะกินข้าว กินกับผัดกะเพราจะกินด้วยข่อยฉันกินด้วยจ้ะเอา ข่อยสิกินน้ำเลยบัดนี้ เอาจักน้อยนึงว่าแต่น่ะ ก็บ่หม่อมเก่า เอาหลายดอกแค่นี้ล่ะบ่เราบ่กินหลายอยู่แล้ว พี่น้องเบิ่ง กินแค่นี้แหละพี่น้องเนี่ยพ่อใหญ่เนี่ย กินแค่นี้ล่ะบ่กินหลาย คอยได้กิน เนาะ ข้าน จมซะหอดคิ้วให้แล้วพี่น้อง กินข้าวผัดกะเพราไข่ดาว เบิ่งของข่อยกับของพ่อใหญ่ ของพ่อใหญ่น้อยนึงของข่อยเต็มจาน ข่อยกินอันนี้น้ำพี่น้องก็กินนั่น ต้มอันจืด คันกินผัดกะเพรามันเผ็ดกับบ่มีต้มจืดมันก็จังไดเนาะข่อยก็เลย ต้มจืดอันนี้พี่น้องต้มจืด ไข่ใส่อัน หัวไชเท้าเนาะ ฮ้อนๆ ผัดกระเพรา ราดข้าวไข่ดาว อันพี่น้องกันผู้ใดได้เบิ่งกับเพิ่นรู้เนาะอันตอนแรกเพิ่นว่า เพิ่นบ่กินฉันบ่กินฉันจะกินของเพิ่นข่อยคิดว่าข่อยได้ ตอนถามตอนสิออกบ้านนะ ฉันจะกินหมูกินหมูอันนี้แหละกินอันผัดกะเพรานี่แหละ มันยามมาฮอดบ้านบ่กิน เฮ็ดสปริงโรลปอเปี๊ยะกิน เฮ็ดปอเปี๊ยะกินทอดปอเปี๊ยะกินอ้าว ปอเปี๊ยะกินพอยามมาก็เฮ็ดงานบ้านงานหยังเรียบร้อยแล้วเขาก็สิกินข้าวเนาะ เขาก็สิกินข้าวเอาดอกมงดอกไม้จัดเรียบร้อยแล้วก็สิกินข้าวบัดยามก็สิกินข้าวก็จะว่า ถามว่าเธอจะกินกับอะไรที่รัก ผัดกะเพราโอ้ฉันกินด้วยผัดกะเพราฉันชอบ ข้อยก็เลยถามเอาถามเธอเมื่อตอนหัวค่ำเธอบอกเธอไม่กิน โอ้ฉันไม่ได้พูดลืมมันนะเมาเนาะสงสัยเมา สงสัยเมา นั่นแหละก็จะได้ผัดกะเพราหลายไปน้องเป็นอย่างว่า ตอนแรกว่าเพิ่นจะกินน้ำ เห็นอันนั้นอันนี้ เพราะมันมาหอดกินอย่างอื่น นี่คือสาเหตุเป็นอย่างกับเฮ็ดกับข้าวผัวข่อยกิน ข่อยจะบอกสู่พี่น้องฟังนี่แหละคือสาเหตุ จังซี่พี่น้องข่อยจะบอกฟังว่า ก่อนจะออกจากบ้านไปว่าที่รักวันนี้กินอะไรได้อะไรกินเปล่าได้อะไรกินก็บอกว่าโอ้อันนี้อันนี้อันนี้เด้อ สมมติว่ามันนี่สิอบไก่เนาะมันนี่สิอบไก่โอเคฉันจะอบไก่งั้นนะจะกินไก่กันวันนี้ ก็โอเคจะกินไก่ พอกลับมาจากอันพับ กลับมาจากพับอัน โทรมาบอกที่รักฉันจะกลับแล้วนะงั้นไงทุกมื้อแล้วทุกเทื่อแล้วจะต้องโทรบอกว่าจะกลับมันสิก็เลยบอกอ๋อโอเค กับข้าวจะเสร็จแล้วกับข้าวอ๋อไม่ฉันจะกินอย่างอื่น พี่น้องเป็นเจ้าปัจจัยศูนย์บ่พี่น้อง เป็นเจ้าจะสิเครียดบ่ เที่ยหนึ่งแล้วก็แล้วเที่ยสองแล้วก็แล้ว เที่ยสามโนเสียใจด้วยหากินเอง คือจังมื้อนี้ล่ะ ว่าสิมากินนั่นข่อยว่าสิผัดให้เพิ่นบ่ต้องเผ็ด ว่าสิผัดให้เพิ่นบ่ต้องเผ็ด แล้วก็สิผัดของข่อยมันเผ็ดเพราะว่าเฮากินเผ็ดเนาะ ไม่กินว่าซั่นเขาก็ผัดของข่อยลงไปหมดเลย บัดยามนี้ก็สิกินน้ำเฮาได้บัดนี้ อยากกินน้ำเฮาได้บัดนี้ เขาก็ตักทั้งเผ็ดๆให้กินแล้ว อยากกินแม่นบ่ ตักเผ็ดๆให้กินเลย เฮ็ดไข่ดาวใบหนึ่งอย่างพี่น้องเห็นนั่นล่ะ ต้มจืดก็บ่ให้กินนะเคยให้กินแล้วบ่กินว่าซั่น เคยกินแล้วต้มจืดว่ามันบ่แซ่บ <laughs> ว่ามันเป็นจืดๆนะบุตรรักมันเป็นยังไงไม่รู้มันไม่มีรสชาติ <laughs> นี่แหละพี่น้องสาเหตุที่ข่อยบ่เฮ็ดกับข้าวให้ผัวข่อยกิน ตรงข้ามข่อยก็เฮ็ดบ่ค่อยเก่งอยู่แล้วก็แฮ่งดีเด้อบัดนี้ ตอนจะออกบ้านน่ะจะกินอันนั้นอันนี้เด้อ เพราะเราเข้าปากไปล่ะ บ่กินจะกินอย่างอื่น หากินเองสิคะ หากินเองเลยล่ะบัดนี้ สิเมามากสิงมหากินอย่างอื่นกันแล้วแต่เธอล่ะตอนนั้นข่อยบอกไว้ก่อน ก็จังมานี่ล่ะ มามากคือสิหิวแห้งเนาะ กุลีกุจอไปห่อนั่น ปอเปียะมาทอด กินเลย คือจะกินบ่อืออยู่ท้องเนาะปอเปียะของอันของคนจีนเพิ่นน่ะนะ ที่เพิ่นใส่อันถั่วงอกนะพี่น้องใส่ถั่วงอกน้อยนึงใส่หยังน้อยนึงเลยนะแล้วก็เพิ่นห่อหนาๆจักหน่อยนะมันบ่คือปอเปียะที่เขากินเมื่อวานน่ะมื้อนั้นนะ มันบ่คือปอเปียะที่ข้อยกินมื้อนั้นน่ะ นั่นของบ้านเฮาของหมู่ก็เฮ็ดให้มันแซ่บ คนไทยเฮาเฮ็ดให้มันแซ่บ เฮาก็บ่ว่าดอกเป็นหยังอันมักไผมักมันเนาะ บ้านเพิ่นอาจสิมักกินจังซั่นแต่บ้านเฮาก็สิมักกินจังซี่เนาะอันปอเปี๊ยะก็ได้ อันที่สำคัญคนของเฮาเนี่ยอยากกินหยังให้เป็นหลักเป็นแหล่งนะให้กินแต่เป็น บ่แม่นก่อนสิออกนอกบ้านจะกินอันนี้ กินข้าวค่ำน้ำค่ำ You spicy? <laughs>
Yeah, a little bit spicy. I nearly finished it now. So.
สมน่ะ
That's why I said if I had too much, I couldn't eat it all 'cause it'd be too spicy.
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเราเป็นยังไง เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นทั้งกินข้าวทั้งกินน้ำ แก้วน้ำอยู่หม่องนี้ ทั้งกินข้าวทั้งกินน้ำ คักบ่ นี่ล่ะอยากลีลาหลายอย่ามาลีลากับเมีย <laughs> เป็นเผ็ดนะพี่น้องเบิ่ง You spicy, yeah? You cry, yeah?
I cry at that.
<laughs> สมหนาบ่ลีลาดีหลาย พี่น้องบ่ เพิ่นเผ็ดเพิ่น บอกแล้วตัว ซอยบ่ได้ นั่นล่ะ กินข้าวค่ำน้ำค่ำ สะใจบ่ หน้าแดงจึงครึ่งอยู่ <laughs> อย่ามาลีลา บอกเราอย่ามาลีลากับเมียไทย ก่อนจะออกนอกบ้านจะกินยังน้ำกันอย่างดีเลยบ่เปิ้นนะ ผมเมามากแล้วเปลี่ยนคำเว้านะ ว่าแม่นทีเดียวได้พี่น้อง หลายเทื่อต่อหลายเทื่อจะเป็นสิ ตั้งเทื่อก็เรากลับมา เขาก็กินข้าวของข่อยใช่แล้วก็บ่สนใจหรอกหากินเอง กลับมาบ้านเราหากินเอง แล้วก็บ่เว้าหยังดอกเราบ่ว่าหยัง เฮ็ดแต่เราเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่ว่าเราบ่ว่า เพราะว่าเราผิดเราผิดอันทำตัวผิดเราผิดเองนะ ถามว่าเฮารู้สึกบ่ดีบ่จักหน่อยน่ะเฮ็ดจักหน่อยนึงอยู่ แต่ก็ บ่สามารถจะเฮ็ดนำได้ เฮ็ดนำได้ล่ะเคยโต ซ้ำเด็กน้อยเด้ คันมื้อนี้เฮ็ดได้มื้ออื่นก็ต้องเฮ็ดได้อีกเด้ บ่แม่นว่า สิมาห้องกินอันนั้นห้องกินอันนี้ บ่นะคะ เฮ็ดงานเมื่อยคือกันเด้อ เธอก็เฮ็ดงานฉันก็เฮ็ดงาน บ่แม่นฉันนอนอยู่บ้านกินอัน ค่าแรงเธอนะ ฉันก็เฮ็ดงานคือกัน เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเมืองจังเฮาเด้เฮาเฮ็ดงานนั่น โรงงานเพิ่นเฮ็ดงานออฟฟิศเด้ เสียใจด้วยนะคะ อย่ามาเล่นสอยกับเมียไทย <laughs> บอกสิเลย เห็นบ่มื้อนี้ก็ไอ้ผัดกะเพราตะมา ผัดกะเพรางานวัดพี่น้องเต็มกระทะเขาอยู่ก็ย้อนตอนแล้วว่าเราสิกินน้ำอันนั้นอันนี้เฮ็ดอันนี้ให้เรา พอกลับมาน่ะเฮ็ดเป็นอย่างกินเป็นอย่างอยากกินเป็นอย่างอื่นน่ะนะอยากกินอย่างอื่นน่ะนะ ข่อยก็ผัดของข่อยหมดผัดกะเพราของข่อยหมด โอเคก็เอาไปกินโรงงาน ไปย่างว่าสิกินจะกินน้ำมาซั่น ตอนแรกก็เมาตีตอนนี้หายเมาตัว หน้าแดงหมดกินเผ็ด <laughs> เอาแก้วน้ำไปตั้งไว้ข้างๆ เข้าคำน้ำคำ <laughs> สู้กินได้หมดตั้งให้แค่นั้นนะข้าวซีซ้อน ข้าวซีซ้อนกับข้าวซีซ้อน ไข่หน่วยหนึ่ง สู้กินได้หมด แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บอยู่ เฮ็ดเองกินเอง นี่แหละพี่น้องรู้จักมันบ่ว่าเป็นหยัง สาเหตุหยังก็ไปเฮ็ดกับข้าวผัวข่อยกินก็บ่ให้เฮ็ดบ่เฮ็ดกับข้าวป้าผัวข่อยกิน ย้อนแนวนี้แหละพี่น้อง ย้อนแนวนี้ล่ะ สิมาลีลาแต่มางอแงกันเด็กน้อยนะเสียใจด้วยค่ะ ให้กินเอง
Nice that.
ไป
No, nice that.
<laughs> แม่ต้องว่าอร่อยสิพูดว่าไม่อร่อยไม่ได้เดี๋ยววันหลังไม่ให้กิน เพิ่นบอกว่าอร่อยที่รัก นั่นแหละพี่น้องจังไดก็ขอบคุณหลายๆเนาะ พี่น้องรู้บ่เหตุผลหยังสิบ่เฮ็ดกับข้าวผัวกินเนาะมื้อนี้ นั่นแหละขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางพี่น้อง โอเคนะคะสวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันด้วยจ้า